มาพบกับการแข่งขันกันต่อนะครับ คู่ต่อไปเป็นการจับคู่กันเองนะครับ ระหว่าง V3 จักรจันทร์และ V10Q นะครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ครับ
ก็การที่เราจับคู่กันเองแล้วก็ต้องไปซ้อมเนี่ยก็รู้สึกจะทำให้เราสนิทสนมแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นไหมครับ
ครับ
ค่ะใช่
ก็สนิทสนมขึ้นครับผม
มากขึ้นนะครับทำให้
ครับ
น้องจักรจันทร์รู้สึกไหมว่าพี่คิวเป็นคนยังไงตอนนี้เราค่อนข้างเห็นตัวตนเขาชัดเจนพี่คิวเป็นคนยังไงคะบอกมาเลย
น่ารักดีค่ะน่ารักดีใช่เป็นแบบน่ารักค่ะ
อะไรนะ อ๋อน่ารักดีนะครับน่ารัก
ค่ะใช่ช่วยเหลือน้องเวลาจันไม่ได้อะไรเขาก็แบบคอยช่วย
ช่วยเหลือน้อง คิวล่ะครับ
ครับ
รู้สึกกับ ว่าน้องจักรจันทร์นี่เป็นคนยังไง
ก็น้องก็เป็นคน
ไม่ห้ามตอบว่าน่ารัก
อ้าว ก็น้องก็เป็นคนที่ขยันซ้อมครับ
อ๋อ
ครับผมก็คือเห็นเขาอะไรอะ ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลานเนี่ยผมเห็นเขาซ้อมทั้งวัน
ขยันซ้อมทั้งวันอ้าวทีนี้อาถามเองว่าเขาน่ารักไหม
ใช่ครับ ก็น่ารักครับ
แน่
ครับผมเขาเป็นคนตลกครับ
อ่ะ โอเคครับเพลงที่จะร้องวันนี้
หนุ่มบาวสาวปานครับ
หนุ่มบ่าวสาวปานเลยเหรอหนุ่มหล่อๆงี้เป็นหนุ่มบ่าวไปแล้วนะครับเอาละครับหนุ่มบ่าวสาวปานกับจักรจันทร์
ค่ะ
V3 และคิว V10 ครับ
ค่ะ
จักรจันทร์ V3 และคิว V10 คู่หูคู่หาที่ไม่ว่าจะหัวเราะหรือเสียน้ำตา แต่ทั้งคู่ก็ใช้ความสนุกสนาน เพื่อก้าวผ่านอุปสรรคไปด้วยกันในเพลงหนุ่มบ่าวสาวปาน
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวซ้ายเดียวแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในตบมือข้างเดียวสัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าล้างบาง
สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดีจบม.3ยังไม่ข้ามม.4เลือกอาชีพสตรีขายบริการ เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมเลยชอบเพลงปานมันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชักรำคาญเลิกกันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในตบมือข้างเดียวเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยวความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนลาลา คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน หนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงปาน
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปาน
ดอกรักที่บานนะตะวันแดง
หนุ่มสาวสานความสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ เปิดเพลงปานฟังด้วยกันตอนบ่ายครับจะกินมอไซค์ก็เปิดคาราบาว
สองแรงร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า เปลี่ยนสวรรค์บนดินให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้านบ่าวปาน หนุ่มบ่าวสาวปานหนุ่มบ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน รักทรหด
จักรจันทร์ V3 และคิว V10 ครับฟังคอมเมนต์นะครับพี่ไก่ครับเชิญครับ
ครับ ก็โดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ ก็สำหรับน้องคิวก่อน น้องคิวนี่ ก็ถือว่าเปลี่ยนบุคลิกนะวันนี้จากที่พี่เคยเห็นนะครับ เสียงร้องพอใช้ได้ คือมันอาจจะมีแกว่งบ้างตามเรื่องของจังหวะที่วิ่งไปอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพี่ว่ามันมีความน่าจะได้สุดกว่านี้ คือมันน่าจะสนุกกว่านี้หน่อย พี่รู้สึกเรายังติดอะไรอยู่บางอย่าง แล้วก็เรื่องของอาจจะกังวล blocking อยู่ ซึ่งเพลงนี้มันน่าจะอิสระกว่านี้ พี่รู้สึกนะครับ มันต้องเมากว่านี้ มันต้องเป็นแบบโจ๊ะกว่านี้ ส่วนจักจั่นวันนี้เสียงสั่นนะครับ flip ช่องเสียงเรื่องของการร้องก่อน คือมีปัญหาเรื่องการร้องเสียงสั่นไป แล้วเวลาเปลี่ยนช่องเหมือนเดิมเหมือนเพลงแรกเลยนะครับ เราปรับขึ้นไปเสียงสูงไม่ทันทุกที เนื่องจากว่าเราอาจจะเหนื่อย แล้วก็ไม่ได้ control มากพอนะครับ โดยรวมๆจักจั่น ก็ดูสนุกแต่มันก็ยังไม่สุดทั้งคู่มันยังมีความกักๆอยู่ พี่รู้สึกว่าท่อนแยกคือ ความเหงาคู่กับความเหงาอะไรช่วงที่เป็นช่วงท่อน B คือช่วงที่ต้องมาเจอกันเนี่ย มันน่าจะมีลิงก์เข้าหากัน คือเมื่อสองคนนี้ได้มาพบกันครั้งแรกมันน่าจะเกิด moment ขึ้น ตรงนั้นมันหายไป เราขาดความสื่อสารกันบนเวทีไปนิดหนึ่งครับ ก็โชคดีครับคุณครูครับ
คร
ขอบคุณค่
ับ
คุณเป็ดเชิญครับ
ะ
ครูขำอ่ะ ขำจักรจันทร์อ่ะ ซ้อมมาทั้งอาทิตย์เลย พอถึงท่อนจะประสานปุ๊บหนูกำลังลังเลลังเลเอ้ยร้องได้เปล่าวะร้องได้ป่ะพอร้องปุ๊บเกาะพี่คิวทันที ลายประสานที่ซ้อมมาทั้งหมดไม่มี ใช่ป่ะสารภาพมาโดยดี
ค่ะก็ถ้าเพี้ยนอย่างเงี้ยก็เผื่อแบบว่าความสนุกมันจะลดลงหนูก็เลยอยากให้
Play safe ใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs>
โอเคเป็นการ แก้ปัญหาที่ดีครูชมแต่ว่าเพลินเรารู้เบื้องหลังมาว่าซ้อมกันมายังไงมันก็เลยขำ นะครับ อาการอย่างหนึ่งของจันที่ให้เห็นคือหายใจถี่มากอันนี้มันเป็นอาการของการที่ร่างกายเราแข็งแรงไม่พอนะครับต้องเพิ่มความแข็งแรงคิวสิ่งที่ครูชอบเรามากที่สุดคือเราเป็นคนเปิดใจ พร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ ในทางที่เรากำลังจะมาอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่ว่า ครูเห็นความพยายามและความเปิดใจอันนี้คือคุณสมบัติที่ครูต้องการ นิดนึงคิวตอนย้อนไปถึงตอนนี้ให้สัมภาษณ์กับอาต้อย คือตอนเราบุคลิกเหล่านั้นครูว่ามันไม่ดีนะที่ถือไมค์ลักษณะนี้แล้วก็ไม่เข้าใกล้ปากเนี่ย ไม่แน่ว่ามันเป็นเรื่องอะไรหรือว่าเรากำลังเกรงใจใครบางคนอยู่หรือเปล่า นะครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครูรักครับเชิญครับ
ครับก็เป็นคู่ที่ โชว์แล้วนั่งดูแล้วยิ้มได้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเพลงนะครับตั้งแต่วันนี้มา มีเพลงเนี้ยที่มันทำให้ผมยิ้มอย่างสนุกสนานนะครับพูดถึงคิว ก่อนเลยนะครับคิวมันน่ารักตรงที่เรามันเก้ๆกังๆนี่แหละ นะถ้าเกิดเราทำแล้วมันเนียนไปเนี่ยมันจะดูไม่น่ารักนะครับแต่มันก็แสดงให้เห็นว่าเรายังมีปัญหาเรื่องการใช้อุปกรณ์การแสดงนั่นคือร่างกายของเรา อย่างเต็มที่มันยังมีความเก้ๆกังๆอะไรอยู่แต่มันก็ดูน่ารักดีนะครับสำหรับ จักรจันทร์นะครับก็ ทำได้ดีไม่มีอะไรที่จะ รู้สึกว่ามันขัดหูขัดตานะครับเต้นก็สนุกดีแล้วก็เป็นธรรมชาติดีแต่อยากจะฝากไว้ว่า เวทีนี้มันยังเล็กใช่ไหม AF รุ่นอื่นเนี่ยมันจะเป็นเวทีที่ใหญ่คนดูเยอะ ตอนนี้ ความสนุกมันปริ่มๆมันยังไม่มาถึงขนาดว่าเราห่างกันแค่5 เมตรเท่านั้นเองก็ฝึกไว้นะครับเผื่อ สุดท้ายจะได้ไปรอบชิงชนะเลิศต้องไปเล่นที่ใหญ่ๆจะได้ส่งพลังให้ถึงคนดูทุกๆคนครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณครับ
ะขอบคุณ
คุณครับ
ครับ
ค่ะ
อยากให้จักรจันทร์และคิวกลับเข้าไปในบ้าน AF ในคืนนี้นะครับโหวต V3 และ V10 ครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีครับ